สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะขอบคุณครับบ๊ายบาย อันนี้มันคืออะไร
หืม
มันคืออะไร
ไหน
มันคืออะไร อันมันคืออะไร
ฮะไม่ช่องแอร์ไง
ฮะ แต่มันร้อนร้อน ร้อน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  คิดว่าไม่ดีใช่ ไม่ดีชา เด มี เนี่ยอะไรเฉลี่ย
จะพาไปโลตัส
โอ้เขารู้แล้วเขารู้มันอยู่ไหนเนี่ย
ไป Are you ready?
Yes ฝนตกแล้วฝนมาแล้ว อันคืออะไร
กล้องเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
อืม กี่ตัว
สาม
สามตัว กล้องสามตัว
นี่กล่องฉัน
โอเค อ่าใส่หน้ากาก
อัน อืมไล่
อืม ใส่
ใส่หน้ากากทำไมนะแม่ใส่เอง
อืม
ดีนะใส่หน้ากากทำไมนะ พี่ต้องใส่หน้ากากด้วยนะ ว้าวนี่นานไปแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปไหน
อ๋อ อะไรเดี๋ยวนั่นไม่ดีกว่า
ไป
หินไม่ไม่ ไม่ใช่ไมกาเป็นหิน อยากชื่อไมกาเป็นหิน อยากชื่อไมกาเป็นหิน
ไปไปซื้อไอศกรีมก่อนไป
ฮะ
จี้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 
อ๋อ อะไรนี่
ไม่ไปหรอก
ฮะ อะไรถึงกัน
จี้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 
ไปไปไปหานี่ไปหานี่ หานี่ ไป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 ดูดู อ๋อ
เอา โอ้ศอกหัก อ้าว
ไป
เอาเยอะเอาก่อนกินก่อนเนี่ย เด็ก หืม ไม่กินเหรอ เอาถือก่อนถือก่อน ว้าว อือหือ อืม นั่งดีนั่งดี
ไม่ห่วงเหรอ
นั่งดีถือไว้ก่อนนั่งดี
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
เอา ไป โอ้เต็มหรอกต่างๆให้เฉยไป ไม่กินเหรอเสก
ไปอย่างนี้ เดินเดินเดินแบบนี้
งั้นเอาไปรอแม่ก่อนถ้างั้นนะ รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ไปไหนไปนี่ไม่ใช่อย่างนี้ แล้วแกกินแล้ว แกกินแล้ว
นั่งดีนั่งดี สิกสิกรอแม่ก่อนสิ อ๋อก็แม่อยู่ตรงนั้นไงยังไม่เสร็จเลย